ปีที่ผ่านมานั่นคือคุณ ฟันรัตพิมพ์ฟิล์มรัตภูมิ
อ๋ อ
Front Page Darling of the Year
นี่ฮะ
โอ้อะโกะมีอะไรอ่ะ
ค่ะ
หนูมีน้องๆฝากประชาสัมพันธ์นะครับผม
อืม
ก็โรงเรียน Character Club นะครับผม
ของตัวเองอ่ะ
ฮะ
ของคุณอ่ะ
ครูโกติ
ใช่หรอ
ของคุณมีส่วนอยู่
จริงป่ะ
เออ
นะฮะครูก็ตีกับครูกิน
ฝากมาว่า ฝากมาว่า
บอกว่าปิดเทอมตุลาคมนี้ก็น้องๆถ้าอยากจะไปเรียนมีเข้าค่ายต่างต่างจังหวัดด้วยแล้วก็กรุงเทพด้วยที่กาญจนบุรี
เออเออ อ๋อสนใจติดต่อที่
นะครับ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด
อ่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวโทรมาถาม
นะครับ จริงๆแล้วมันมีสอนเรียนสอนเต้น
แต่คุณจะต้องบอกว่าวิธีการเต้นก็ออกมา
อะไรอ่ะ
ต้องสาธิตค่ะ
ค้างอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ใช่ปัญหาเนี่ย
วิธีของปั๊บโปเตโต้คุณ
รองเท้าถอดไปยัง
ครับ
จะจับสังเกตยังไง
รองเท้า
ถึงจะเต้นให้เหมือนปั๊บ
เอา
จริงๆ
โปเตโต้
ดีๆ
แล้วเนี่ย
อย่าอย่ากลิ้งลงมานะ
นักร้องดัง
ปะโก
ขออนุญาตคุณผู้
เอาดีๆ
บด
ชั้นชั้นบนน่า
ชมที่หนูไม่ได้แต่งเท้า
ข้างหน้านี่ดีกว่าข้างหน้าข้างหน้ามันแคบเดี๋ยว
จะดีหรือว่าข้างหน้าเดี๋ยวตก
มันจะดีนะ
ร่วงลงมา อ่ะ
เออ
ปั๊บโปเตโต้
คือที่ ปั๊บโปเตโต้เวลาเขาเขาจะร้องนี่เขาจะแบบว่าปั๊บปั๊บนี่
เน่
นี่เป็นไง
เออ
เน่
โอ้เขาจะใส่อารมณ์ไป
นี่นี่เอกลักษณ์
เอ
นี่เอกลักษณ์
อ
อ่ะไหนลองลอง
คือนักมวยนักนักมวยนี่ก็มาเป็นนักร้องได้นะ
เออเออคือ
อย่างคุณแดกบิ๊กแอส
ดักบีแอสยังไง
เป็นมวยสากลสมัครเล่นมาก่อน
คือยังไงคือยังไง
รู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลองยกขวา
เน่ เน่
รู้ว่าฮุกซ้ายถ้าอยากได้ขอฮุกซ้ายฮุกขวาเห็นไหมเหมือนคุณตูน
footwork footwork
แดกบิ๊กแอส
อ่า
footwork
มวยสากลรู้ว่าเสียงอย่างที่บอกเหมือน footwork
footwork อ่า คุณตูนตูนบอดี้สแลม
ตูนยังไงตูนมวยไทยยังไง
มวยไทย นี่ไง ได้แต่เลี้ยวมองไปสุดฟ้าไกลตี
นี่ ตีตี
มันช่างน่าเสียดายตี
ตี ตี
ตี ก็ยังคิดถึงเธออ่ะ แล้วมีคนห้าม
มีเหรอ
ถ้าสองคนนี้ขึ้นไปทีเดียวกันต้องมีคนห้าม
มีกรรมการด้วย
ต้องเอาใครไป
คุณแบงค์วงแคส
วงแคสยังไง
ตีกันทำไม
เป็นกรรมการเป็นกรรมการ
เราได้ไหม คนดี พอแล้วพี่หนูเหนื่อย
เอ้าเป็นกรรมการ
นี่คือจะใช้สอนเด็ก
นั่น
สอนเด็กใช่ไหม
โอ้ย
และนี่คือเรื่องเล่าเช้าที่ครอบครัวบันเทิง
หายใจไม่ออกแล้วพี่ก็
เราจะลากันไปด้วยการลักลอบขนลูกนกผิดกฎหมายก็ตีดู
ฮะ
ขนลูกนกผิดกฎหมาย
นี่
ไม่ดีเลยอ่ะ
เราชมไปดูฮะ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่ยเล่าให้ฟัง
ว่ามันยัดนกเข้ามาตรงไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูฮะ
ดูฮะ
อันนี้อยู่ที่ประเทศเฟรนช์เกียนานะครับท่านผู้ชมครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวฮอลแลนด์
เฮ้ย
ยัดอยู่ข้างในกางเกงในนี่แหละ
กางเก ง
เป็นลูกนกฮัมมิงเบิร์ดนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ห่อไว้ที่บริเวณเป้ากางเกงใน
แล้วมันไม่ตายเหรอนะ
มันก็เกือบตายแล้ว มันเกือบตายแล้วมันคงดิ้นแล้วอาจจะจิกๆอ่ะก็
อุ้ย
โอ
เลย แบ้บมีพิรุธเนี่ยนะครับโดนจับได้ฮะดู
โห
ทำไมเขาลักลอบไปเลี้ยงหนูเนี่ยเหรอ
เอาออกนอกประเทศ
อ๋อ
ลักลอบออกนอกประเทศ
นี่ผมว่ามีงูด้วยเหมือนกัน ลักลอบเอางูไว้ตรงเนี้ย
เหรอ
ของนอกประเทศ
บ้า
เอาละ
งูมาที่ประเทศไทยเยอะแยะน้ำท่วม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ